นี่เราเจอเจ้าถิ่นน่ะ เจ้าถิ่นน่ะ สงสัยเจ้าถิ่นจะหนาว คาง อะไรเนี่ยร้องเสียงหลงเลยนะหนาวเลยเจ้าหนู น้องแมวเหมียว ไม่เอา เราแพ้เราแพ้ขนขนแมวขนหมานะ ก็ตอนนี้นะเรายังอยู่กันที่ ซัวย่าวิวดอยสวยนะ นี่จะเป็นอ่ารีสอร์ทนะเขาจะมี ทั้งอ่าบ้านพักเป็นหลังนะแล้วก็มี รถ รถบ้านนะแล้วก็จะมีลานเนี่ย ลานกางเต็นท์นะ เนี่ยทั้งบริอ่าบริการ มีเต็นท์ให้เช่ามีที่นอนให้เช่านะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ เนี่ย ดอยที่อยู่ข้างหน้าเรานี่นะคือ เนี่ยเราจะนอนอ่ะ ตอนกลางคืนนะเราจะได้ยินเสียงน้ำตกเนี่ย น้ำตกข้างหน้าของเรานี่ก็คือน้ำตกสิริภูมิเนี่ย ซึ่งเป็น ไฮไลท์ของ ที่พักแถวนี้นะแล้วก็ส่วน สวยย่าวิวดอยสวยเนี่ยเขาจะได้เนี่ยมุมมุมมองที่กว้างหน่อยนะสำหรับ เราที่เราเห็นมาเนี่ย ตอนกลางคืนนะจะได้ยินเสียงนะน้ำตกชัดมากเลยนะ ก็ขณะนี้ก็ยังได้ยินอยู่นะแล้วก็ ตอนเช้า เมื่อคืนตอนที่ฝนดาวตกนะ เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของวิวดอยสวยเนี่ย เราจะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นนะ เพราะว่ามันมืดนะ ก็จะมอง มองเห็นอยู่เนี่ยสองสามดวงแต่ว่า ไม่ได้อยู่นานละเพราะว่า มันหนาวนะ ก็ตอนเช้าที่ตื่นมาตีห้า ประมาณตีห้านิดๆเนี่ย อุณหภูมิอยู่ที่สิบสามองศานะ สิบสามองศาซึ่ง เย็นมากแล้วก็ น้ำค้างนะน้ำค้างลงหนักมากเลยนะน้ำค้างลงหนักมาก ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอ่า กิ่วแม่ปานกันนะจะไปดู ทะเลหมอกนะว่าวันนี้ แอด ช่องนี้จะ มีโชคกับเขา สักครั้งไหมนะ <laughs> เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อนะสำหรับ คลิปนี้ที่ สวยย่าวิวดอยสวยนะก็ไปกันก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อ้อลืมบอกไว้ว่าสวยย่าวิวดอยสวยเนี่ยจะอยู่ที่บ้านขุนกลางใหม่ นะอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะ สำหรับวันนี้ไปละ